เอาแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็ผมจะไม่มีการตัดต่อคลิปนี้นะครับในซึ่งมันเป็น คลิปที่จบซีซั่นแล้วความจริงผมยังไม่อยากจบหรอกถ้าเกิดมันไม่บั๊กนะครับ หรือผมไปตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเว้ยผมกด enter แล้วพิมพ์คำว่า check spawn legendary ก็คือจะเป็นเช็คพวกเทพเกิดนะครับ แล้วกดเช็คเข้าไปปุ๊บ ซึ่ง Extreme กับ Extreme Hill เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะ จะมี พาเกียร์กับอะไรพวกนั้นเทพแห่งกาลเวลาเกิดนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดจริงๆ เฮ้ย อันนั้นมันต้อง Extreme Hill บวกๆนะฮะ ซึ่งอันนั้นมันยังไม่เป็นอะไรเว้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย นะ Ocean เนี่ย มันมีแค่สองตัวเนี่ยลาทิออสกับไอ้มานาปี้อะไรเนี่ยนะฮะ แค่สองตัวจริงๆ เออค้างเลย แล้วก็แบบว่าอะไรอ่ะ อ่า น่ะมาหาตรง Deep Ocean นะครับ นี่ตรงนี้ก็ไม่โผล่ละเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเปอร์เซ็นต์แม่งก็ไม่ขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวลองทำ set night ดูก็ได้ แต่รอให้เป็นมืดก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองอ่ะดูดิ ขึ้นอย่างวะยังยังเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ นะฮะ ยังไงมันก็ไม่ขึ้นเว้ย ซึ่งไม่ต้องกลัวนะว่าผมจะ เลิกเล่นหรืออะไรยังไงเว้ย ผมจะไปเล่นของ Regeneration นะครับ ที่ที่ที่มันมีอ่า เทพอะไรนะ ที่มันเป็นซามาต้า <laughs> สมาอะไรสักอย่างแล้วที่มันเป็นอ่า เทพหมาเกิดอะไรเงี้ยนะฮะ เออ อ่า มี spawn เนี่ย อ่า ไหนวะ เทพหมาในนี้มันไม่มี เออ มีแต่หาอะไรก็ไม่รู้นะ นะเออ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ เฮ้ยเซปโดส ใช่เหรอ ไม่ได้ชื่อนี่เหรอ ทันเดอร์เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ชื่อทันเดอร์เหรอ แม่ เพิ่งรู้ได้ว่านี่ชื่อเซปโดส แม่ เนี่ยคือตัวที่ผมต้องการเว้ย คือไอ้ตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยไคโอก้าเนี่ยแม่งไม่เกิด ซึ่งนี่มันมืดแล้ว โอเค นะฮะ เช็ค spawn legendary นะครับ นะ เออเออ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละเนาะ เออ เดี๋ยวทำนี่ให้ดูเว้ย spawn legendary ปืบตัวแรกไม่มี โอเคนะฮะ แสดงว่ามันไม่มี จริงๆ ถ้าเกิดมันมีเนี่ยนะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบว่าอะไรอะ time set day ก่อน นะฮะ นี่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีนะ อย่างนี้มีอยู่สองตัวอ่ะรอดิ นะ มันจะเป็นแบบว่าอะไรอะ spawning legendary นะฮะ นี่พานาปี้ปึ๊บพานาปี้มานานี่ลาทิออสอัตเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีแต่สองตัวเชี่ยเนี่ย ซึ่งลูเกียกูหายไปไหน <laughs> ลูเกีย เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ตรง ocean เฮ้ย ocean มันก็ไม่มีนะฮะ ผมลองทุกๆอย่างแล้ว ไม่มี ซึ่งผมจบคลิปเลยแล้วกันนะครับไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป แล้วก็ผมนะ ผมก็จะได้เริ่มไปเล่น Regeneration ดีกว่านะฮะ น่าจะดีกว่าไอ้ซีซั่นเวนนี่เยอะเลย นะ Minecraft REFORGED bye bye เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับนะ bye เจอกันใน Regeneration นะครับ